เอาละครับผมก็มาทำกันให้รู้ไปเลยนะครับผมว่าสิ่งที่ลุงเลือกมานั้นมันดีขนาดไหนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมและวันนี้คุณก็มาอยู่กับผมอเล็กแซงครับนี่คือการต่อสู้ของตัวละครที่ลุงนั้นได้ทำการเลือกมาในวันนั้นนะครับผมมาสู้กับตัวละครที่โหดที่สุดที่เขาได้ทำการเอามาขายในวันนั้นอีกเช่นเดียวกันนะครับผมฮู้ฮู้ เปิดใหญ่ไปเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะก็ไหนๆก็เจอในแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เลยอัดมาให้ดูนะครับผมจะได้แบบใครที่เลือกเหมือนกับลุงอ่ะจะได้ชื่นใจว่าเฮ้ยนายเลือกตัวละครไม่ผิดนะ แบบนี้เป็นต้นอ่า แต่ก็อย่างว่าเนาะเขาก็อีโวเหมือนกันกับเรานะครับผมถ้าเกิดว่าเขาไปตำนานแล้วมี costume เราก็คงสู้ไม่ไหว แต่ราคาตัวละครอีโวอ่ะมันต่างกันมากนะของน้องอ่ะ แสนสี่ใช่ไหม ของลุง ห้าหมื่นห้า แล้วยังไงต่อ แล้วเราก็จะมาติดตามชมต่อต่อไปกันฮะไปเลยมาตรงนี้ฮะ แล้วก็กดตรงนี้ฮะ แล้วก็กดย้ายมาตรงนี้เลย เลย ย้ายมาตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ one turn kill ได้หรือเปล่าแต่ลุงจะพยายามนะฮะ โอเคน่าจะไม่ได้แล้วฮะ ก็โดนไปตรงนี้แล้วอะให้ลุงทำยังไงแล้วเฮ้ยสิบสองฮะ โอเค อยากได้ลายตรงนั้นมากเลยอะ แล้วลุงจะเอาหลุมดำออกยังไง อ๋อเรื่องหลุมดำออกจากนี้ไง เฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องที่ easy มาก แล้วลุงก็จะทำจะไงต่อ ลุงก็จะ บังคับเขาโดยการโยนสองจบจบ อืม อยู่ดีไม่ว่าดีทำร้ายเขาอีก นิสัย แล้วลุงก็จะติดตั้งตรงนี้นะครับผมเพื่อป้องกันเขากระดุกกระดิกกระดุกกระดิก โอเคแล้วลุงก็จะทำการย้ายนะครับผมมายังตรง ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะย้ายทำไมเดินเฉยๆก็ได้ จบ turn ก็วิกยากเหมือนกันเนาะลุงก็คิดว่าจะวิกง่ายกว่านี้ อืมแปด เอาทอดถอยหลังได้ทำไมไม่บอก จะได้ไม่ต้องการให้เสียเวลาเวลา โอเคเขาก็จะทำการย้ายนะครับผมเอาไม่ย้ายหรอ เฮ้ยไม่ย้ายแบบนี้เสร็จผมนะ ผมยกเป็นข้ามมันทางสองครั้งนะ จัดไปเลยฮะ เคสิบสอง ต่อยป๊อก อ่ายวคพทไหมยวคพทครับผมแล้วก็กดตรงนี้อัพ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 แล้วก็จตวตรนะครับผมแจ้งเตือนวิกตอรี่แล้วก็รตนลงตรงนี้แล้วก็ย้ายไปตรงนู้นโดยทำไมเนี่ยย้ายทำไมอ๋อ รมคสมนะครับผมลุงมีความสามารถของสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าค้อนอยู่ มันก็อีกนิดเดียวก็จะชนะแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่ให้เราอ่ะลุงกดสุดเกตเลยนะเมื่อกี้ อืมเขาจะทอยสี่ได้ไหมสี่ไม่น่าทอยยากนะผมถ้าเกิดว่าเกมไม่อวยเราขนาดนั้น เห็นปะสี่ทอยง่ายจะตาย
เจ๋งอะ
ยวคปทอีกแล้ว อ่ะกดไป เรียบร้อย เรียบร้อยกดซื้อต่อด้วยโอ้ยเป็นแลนด์มาร์คสองที่เลยครับ <coughs> ลุงต้องทำการทอยสิบสองถอยหลังเหรอลุงทอยถอยหลังได้ไหมได้ เออเขาจะ บังคับเราไหมเขาจะบังคับเราได้แล้วครับผม ตอนนี้เขาบังคับเราได้แล้วอ่ะ อืมทำไงดี
ตาฉันแล้ว
เลยไหม เลยเหรอเอาเลยเหรอป้ายสีไม่ได้นะ เอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราลงเมืองเขาเราป้ายสีเขาได้นี่เพราะว่าไอ้พื้นที่ป้องกันเขาก็จะหายไปใช่ไหม
ใช้การป้องกัน
โอ้เจ็บโอ้โอ้ไม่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  สิบสองก็ไม่ได้แปดก็ไม่ได้ สองอ่ะ โอเค
Double
อยากเปลี่ยนสีแล้ว รู้สึกว่า ลำบากลำบนยังไงก็ไม่รู้ กดครับกดที่ตัวเขาครับ เอ้ยทำไมไม่โดนเนี่ย ไม่เจ็ดก็เก้า ได้ห้าได้ยังไง ว่าทอยเจ็ดกับเก้าหรือมาได้ห้าได้ยังไง ทอยสี่ครับ
หก
โอเค ไป stop stop and ตรงไหนตรงนี้เหรอ มาตรงนี้ทำไมอ่ะ บังคับย้ายเหรอ
เป้าหมาย
เขา ขี้โบะ อ๋อจริงๆต้องกดคู่เนาะไม่สองก็สี่ จ่ายตังค์ไหม
ยอด
จ่ายครับผม ทำไมเขาถึงเลือกที่จะจ่ายตังค์ ทำไมเขาไม่กดการ์ด เปลี่ยนเราให้กลายเป็นหุ่น ดูดเรา เลือกพื้นที่ก่อนอ่ะเลือกเลือกวางก่อนแล้วก็ดูดเรา วางหลุมดำอีกแล้วก็ดูดเรา อ๋อดูดไม่ติดเหรอ อืมคุมเต่าเขาคุมเต่าร้อยไหม ถ้าคุมเต่าร้อยอ่ะ น่าจะไม่รอด กดกู้ จริงๆเราเล่นตรงนี้ได้นะแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแถวนี้เลยอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นเหรอฮาฟ อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเหรอฮาฟ ย้ายครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้ายสีตรงไหนที่คุ้มเนี่ยป้ายสีตรงเนี้ยคุ้มสุดเมืองถูกสุด ป้ายสีตรงอื่นมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วด่านนี้มันไม่ใช่ด่าน อ่าด่านที่ ด่านใหม่ที่เราจะเดินผ่านจุดสตาร์ทแล้วก็ได้
ตาฉันแล้ว
ได้เงินเยอะด้วย นั่นน่ะสิเนาะ กันทุกอย่างขนาดเนี้ย เมืองที่แพงที่สุดอยู่เมืองนี้เหรอ บนสองก่อนก็แล้วกัน
Double สี่
ทำอะไรไม่ได้ กดดันเครียดผมเครียดครับ
ตาฉันแล้ว
ผมเครียดแล้วสิบสองครับ ได้
สิบสอง
เดี๋ยวจะป้ายสีเมือง หก เอ็ม ตรงนี้แหละ ให้มันจบจบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค โอ้ย
ไม่นะ
โอ้ย
ตาฉันแล้ว
จบป้าเลย สิบสอง เดี๋ยววางเกาะล้างเลยนะเนี่ย
เมืองที่ต้องการได้เลย
ไหวไหม ลองไหมล่ะ ฮือไหวอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเราเป็นตัววิกที่โหดต้นต้นเกมเลยไงเล่า เออโหดอันดับต้นๆของการจัดแรงของเกมนะ โย่ ถ้าเกิดว่าเขามีคอสตูมลุงก็คงไม่รอดนะครับผม โย่ เฮ้